พ่อเข้ามานั่งสิคะ
เออ เออ
ดูสิคะปู่ฉางเซิงซื้อของพวกนี้มาฝากเสี่ยวฉี เรากลับบ้านแล้วใช่ไหมเอ
เออ่
ย
ฮะ
กลับบ้านแล้ว
เออ เออใช่ใช่กลับมาแล้ว
ผอเสี่ยวเย่อีก3 วันสามีฉันเงินเดือนออกแล้วถ้ารวมเงินงานขับรถของตีตีก็ประมาณ10,000 ถึง 20,000รบกวนคุณกลับไปคำนวณค่าใช้จ่ายให้ทีดูว่าเราต้องจ่ายอีกเท่าไหร่
ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หรอกค่ะ ปู่ฉางเซิงใช้หนี้เองหมดแล้วใช่ไหมคะ
เออ
จ่ายแล้วเหรอ ใช้หนี้ได้ยังไงอะ
เออ
เรื่องนี้มันเป็นความลับของเราค่ะใช่ไหมคะ
อืมอืม
เอาล่ะ ฉันพาเขามาส่งแล้วไม่รบกวนเวลาครอบครัวพวกคุณแล้วค่ะ มีความสุขนะคะ
พอเสี่ยวเย่กลับดีๆนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผอเสี่ยวเย่ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
พ่อครับเดี๋ยวผมล้างผลไม้ให้
ก่อนหน้านี้
เออ
ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีพูดจาไม่ดีกับคุณไปเยอะเลยอย่าถือโทษนะคะฉันไม่ตั้งใจจริงๆ
ฉันไม่คิดเล็กคิดน้อยหรอกค่ะ แบบนี้ดีไหมคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณมาก
ปู่ช้างเซิง เตียง2 ชั้นกลับมาแล้วนะ รักษาไว้ให้ดีล่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
กลับดีๆนะคะ